ขอเจริญพร ญาติโยม สาธุชน ผู้ชมผู้ฟังทางบ้านทุกๆท่าน ธรรมภาพพระเทพวรมุนี เจ้าวาดวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร และเจ้าคณะจังหวัดนครพนม ได้รับอาราธนา จากวัฒนธรรมจังหวัด คือท่านธนิศักดิ์อุ่นตา พร้อมทั้งคณะ ได้มาขอ ธรรมะ ปีใหม่ แบบวิถีไทย สมัยโบราณ ธรรมะเรียกว่าธรรมะพรธรรมะเป็นพร เนื่องในวาระโอกาสที่ เทศกาลตรุษสงกรานต์ สมัยโบราณนี่ก็ วัน ที่ 13 เมษายนของทุกปี เป็นวันขึ้นปีใหม่ แบบโบราณ แต่ต่อมา รัฐบาลไทยก็มาอนุโลมหรือว่าให้ วันขึ้นปีใหม่ไปเป็นวันที่ 1 มกราคมของทุกปี แต่ถึงอย่างนั้นก็ คนไทย ยังรักยึดมั่นในวัฒนธรรมอันดีงาม คือการรดน้ำพระสงฆ์รดน้ำพระพุทธรูป รดน้ำพระสงฆ์ รดน้ำผู้เฒ่าผู้แก่ที่เคารพนับถือ เป็นการใช้น้ำเป็นสื่อ น้ำมีลักษณะเย็น 2 ชำระ แล้วก็ 3 เชื่อมต่อเชื่อมโยง ให้ทุกสิ่งทุกอย่างเชื่อมต่อกัน เหมือนเราจะทำเสาคอนกรีต มีหินมีปูนมีทรายแล้วต้องอาศัยน้ำเป็นตัวประสานให้สิ่งเหล่านั้นเข้ากันดีแล้วก็เทลงไปในรางก็จะทำให้ทิ้งวางไว้ก็เป็นคอนกรีตได้ชั้นใด คนไทยแต่ละคนนี่เหมือน ลูกกรวดก้อนหิน เหมือนเม็ดดินเม็ดทราย ถ้าขาดสัจจะศีลธรรมแล้วก็ เชื่อมต่อกันยาก เรียกว่าศีลธรรม เป็น ยาวิเศษอันเลิศล้น ศีลธรรมเป็นเครื่องพ้นทุกสงสาร ศีลธรรมเป็นเครื่องพ้นจากบ่วงมาร ศีลธรรมเป็นอาหารของจิตใจ วัฒนธรรมจังหวัดนครพนม ท่าน โดยเฉพาะกระทรวงวัฒนธรรมนะ ให้ อาราธนาพระเถระ ของแต่ละจังหวัดได้อำนวยอวยพรให้ศีลให้พรแก่ประชาชนเนื่องในโอกาสที่ เกิดโรคระบาด คนหวาดผวากลัวกัน อันนั้นเป็นวัตถุภายนอก ถ้าเราไม่ตอกย้ำไม่พูดบ่อย สิ่งเหล่านั้นก็ไม่ได้ เป็นอุปสรรคเพราะเป็นวัตถุภายนอก แต่ด้านจิตใจของเรา จิตใจของเรานี่ถือว่าเป็นสำคัญ สำคัญก็คือ โรคประจิตโรคจิตโรคประจำจิตก็มีโลภะ ความโลภ โทสะความโกรธ โมหะความหลงอันนี้เป็น โรคระดับวัดมะเร็งในวิญญาณแล้ว ถ้าเกิดขึ้นในใจก็ทำให้จิตใจอ่อนแอ จิตใจขาดอาหาร จิตใจขาดอาหารก็เป็นใจจืดใจจาง ใจดำใจอำมหิตใจโหดร้ายทารุณฆ่าพ่อตีแม่ได้ เพราะฉะนั้นเราให้อาหารใจคือให้ธรรมะให้บุญให้กุศล เรียกว่าสร้างดีไว้เป็นทุน สร้างบุญไว้เป็นยา สร้างเมตตาไว้เป็นบ้าน สร้างลูกหลานไว้เป็นผ้าห่ม คำว่าสร้างดีไว้เป็นทุนในตัวของแต่ละคนถ้ามีดีอยู่เลยประพฤติดี สองรู้ดีสามสามารถดีอันนี้เราดี สร้างบุญไว้เป็นยา อย่างเราให้ทาน ไหว้พระสวดมนต์มันเป็นบุญเป็นกุศล เป็นบุญเป็นกุศลถ้าได้ทำแล้วก็ดีอกดีใจ สบายใจ อันนี้เขาว่ายาใจ บุญกุศลเป็นยาใจ ส่วนยาตามโรงพยาบาลนั้นเป็นยารักษาโรคกาย โรคกาย เรายาใจก็คือบุญกุศลคุณธรรมศีลธรรม ทีนี้ก็ สร้าง เมตตาไว้เป็นบ้านเมตตาก็เป็นธรรมะอีกแหละ แปลว่าความรักแบบพ่อแม่รักลูก แบบครูบาอาจารย์รักลูกศิษย์ ก็ทนุถนอม เรียกว่าให้เสียสละให้ทุกสิ่งทุกอย่าง รัฐบาล รักประชาชนหรือว่าพระเจ้าอยู่หัว รักประชาชนอันนี้ก็ถือว่า เป็นบ้านเมตตา เป็นบ้านเมตตาอยู่กันด้วยความสุขความสบาย สร้างลูกหลานให้เป็นผ้าห่ม เราจะให้ลูกหลานมีศีลมีธรรม ต้องอาศัยการเข้าวัดฟังธรรมจำศีลกินทานเผาผลาญกิเลส จิตใจก็จะสบายดี เมื่อเราได้สวดมนต์ แล้วก็ ทำให้จิตสงบ จิตสงบนี่เป็นจิตที่มีกำลัง จิตคิดมากทำให้หมดกำลังกาย จิตวุ่นวายนำทุกข์มาให้ จิตปล่อยวางได้คือความสุขที่แท้จริงเลยนะ ที่ว่าเราปล่อยว่างวางเบา จิตว่างเป็นบุญจิตวุ่นวายเป็นบาป เพราะฉะนั้นเน้นอาหารใจเป็นสำคัญคือบุญกุศลคุณธรรมศีลธรรม นี่ละ ถ้า ทุกคนจิตใจดีจิตใจงาม มีความเคารพมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่จิตมีคุณภาพ มีศักยภาพมีประสิทธิภาพสู้สู้ ชีวิตคือการต่อสู้ และอย่างอื่นก็ไม่มีปัญหา ไม่สามารถที่จะเข้ามาปะทะหรือมาทำลายอันตรายแก่บุคคลผู้ ทำบุญทำกุศลได้ อานิสงส์ของการบูชาอานิสงส์ของการทำวัดสวดมนต์อานิสงส์ของการทำบุญหนึ่งทำให้ชีวิตก้าวหน้า มีแต่ความก้าวหน้าอย่างเดียวไม่ถอยหลังนะไปข้างหน้าเรื่อย สองนำพายขึ้นสวรรค์ สวรรค์ก็คือดีใจปลื้มใจสุขใจ นั่นแหละ สามช่วยป้องกันภัยพิบัติตัวนี้สำคัญ เป็นเกราะป้องกันภัยพิบัติภัยอันเกิดจากอุทกภัย น้ำท่วม วาตภัยพายุพัด อัคคีภัยไฟไหม้ แล้วก็โรคภัยโรคภัยไข้เจ็บอย่างโควิด -19 นี่ มันเป็นเรื่องนอกกายทั้งหมดเลยแต่เราไปให้ความสำคัญไปบวกให้มันเรื่อยเรียกหามันเรื่อยพูดสถานีวิทยุที่ไหนก็พูดแต่เรื่องตัวนี้ตอกย้ำตอกย้ำมันเลยเข้าไปอยู่ในใจของเราชื่อนี่ แล้วก็ทำให้เกิดความผวาอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราไม่ไปตอกย้ำไม่ ไปบวกให้มันมันก็ลืมหายไปเนาะ ลืมหายไปแต่ก่อนก็โรคระบาดอย่างเกิดขึ้นที่เมืองไพศาลีนะ ยิ่งคนตายทั้งเมืองเลยแหละนะ จึงได้อาราธนาพุทธเจ้าเสด็จ ก่อนพุทธเจ้าเสด็จเมืองไพศาลีนี่ ก็บรรดาในฝนตก ตกล้างเอาซากศพสิ่งกิน เหม็นอะไรต่างๆลงไปหมดล้างเสร็จ พระพุทธเจ้าเสด็จถึงก็ คนที่เหลือตายอยู่ก็มีแต่ว่าเป็นผีเข้า ซ้ำเติมอีกนิดหนึ่ง ที่เจ้าให้พระอานนท์เรียนรัตนสูตรยานีทภูตาเนี่ยนะ แล้วก็เสกสวดทำน้ำมนต์ไปปะพรมไป บ้านเมืองก็อยู่เย็นเป็นสุข เงียบหายไป อันนี้ที่ว่าเป็น สุขโตเสด็จไปดีไปโปรดไปเมตตาพระพุทธเจ้าท่านไปโปรดไปเมตตา เพราะฉะนั้นที่วัดพระธาตุพนมก็วันที่25เจ้าคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราช มีบัญชาให้พระสงฆ์ทั้งประเทศ เจริญพระพุทธมนต์เน้น บทรัตนสูตรแต่สวดทุกวันทุกวันแต่ว่าวันที่25นั้น วันที่25เนี่ย ถือว่าให้สวดพิเศษ ในเวลา 16 นาฬิกาวัดพระธาตุพนมคณะสงฆ์ก็สวดกันเสร็จแล้วก็ ทำน้ำมนต์ขึ้นรถแบ่งออกเป็นสองสายประพรมสวดไปประพรมสวดไปเหมือนในครั้งพุทธกาล ในตอนเช้าฝนตกขนาดหนักเลยฝนตกเหมือนในครั้งพุทธกาลเลย ตกตอนเย็นก็ฝนหายไปก็ ประพรมน้ำพุทธมนต์รอบเมืองธาตุพนม วันที่26ก็ฝนตกล้างชำระอีก อยู่เย็นเป็นสุขสบายไม่กลัวเลยเนาะ นี่นั้นก็สิ่งหนึ่งก็ที่ให้พรแก่ญาติโยมก็คือ ตั้งศูนย์บำบัดเรียกว่าศูนย์ส่งเสริม ให้ประชาชนได้มีอยู่มีกินตั้งโรงทานพูดง่ายตั้งโรงทาน ถ้าตั้งโรงทานที่วัดคนมาเยอะ ก็ลำบากก็ต้องทางวัดก็ ทำเป็นข้าวห่อใส่กล่องแบบมอบให้ทำวัฒนธรรมไป แจกเจ้าหน้าที่ที่อยู่ จุดผ่อนปลนจุดตรวจ เขานั่งอยู่เวรยามทั้งคืนไม่ได้กินข้าวก็หมดแล้วบัดนี้ นะ โรงพยาบาลก็ไป สถานที่ราชการที่อย่างต่างๆก็ได้ประชาชน ก็ไปแจก เรียกว่าของข้าวช่วยชาติเนาะ นี่ก็เป็นการให้พร ให้ร่างกายมีอยู่มีกินให้จิตใจดีงามให้กำลังใจให้งาม เพราะฉะนั้นพรอันประเสริฐก็คือธรรมะนี่แหละ ธรรมะ เป็นยาวิเศษอันเลิศล้น ธรรมะเป็นเครื่องพ้นทุกสงสาร ธรรมะเป็นเครื่องพ้นจากบ่วงมาร ธรรมะเป็นอาหารของจิตใจ นี่อาหารของใจ อันเป็นพรอันสำคัญ ญาติโยมทั้งหลายที่อยู่ ตามบ้านก็ดี ตอนนี้เหมาะที่สุดแต่ก่อนเราไล่ รถสงกันพอน้ำใส่รถ ตั้งน้ำสาดกันตามถนนหนทางเกิดอุบัติเหตุเยอะแยะ ปีนี้คณะสงฆ์ร่วมกับรัฐบาล ท่าน สงสารประชาชนไม่เกิดวิบัติไม่เกิดความวิบัติเสียหายชีวิตเสียหาย ทั้งที่กลัวโรคภัยไข้เจ็บก็ให้อยู่แบบสงบไหว้พระสวดมนต์ประจำบ้านเนาะ ขอศีลขอพร สวดมนต์ไหว้พระนอนหลับดีแม้ต่างประเทศ เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินกษัตริย์อังกฤษก็ยังสวดมนต์ เราเห็นเขาสวดมนต์สวด บทต่างๆนี่ฝรั่งก็สวด แล้วก็สงบเยือกเย็นรักษาวัฒนธรรม ฝรั่งเขา shake hand กันแต่ก่อนจับมือกัน ต่อมาก็เห็นว่า มันเป็นทำให้เกิดโรคติดต่อทางสัมผัส ก็เลยมาหันมา ยกมือไหว้กันแบบ ไทยของเราแบบพุทธแบบวัฒนธรรมไทยเนาะคือยกมือไหว้ขึ้น ยกมือไหว้แล้ว ถ้ามีหลายคนก็เอามือหากวาดไปทางซ้ายที กวาดไปทางขวาทีก็จบไม่ถึง5 นาทีจบแล้ว ถือว่าปลอดภัยดีเลยนะเนี่ยฝรั่งเขาเอาของเราไปใช้ เนาะทำแบบไทยๆนี่แหละนี่วัฒนธรรมวัฒนะแล้วทำให้เจริญ ขึ้น ธรรมก็คือธรรมที่ทรงความเจริญขึ้น เพราะฉะนั้นวัฒนธรรมจังหวัดจึง มี ดำเนินการตามให้คนมีศีลมีธรรม อยู่เย็นเป็นสุข ได้ฟังธรรมะ ฟังธรรมะวันละนิดจิตแจ่มใสเนาะถ้าฟังเขาด่ากันก็ทุกข์ใจ <laughs> ทุกข์ใจ ฟังธรรมะ ข้อคิดแนวทางแห่งชีวิตแนวทางแห่งความคิดก็จะอยู่เย็นเป็นสุข ไม่อยู่ร้อนนอนทุกข์พยายามรักษากายไม่ให้ผลิต รักษาจิตอย่าให้ประลาดให้อยู่ปกติปกติ มีสิ่งใดทำก็ทำไปเนาะไหว้พระสวดมนต์ใจสบายเนาะ จิตสงบยิ่งกระจ่าง จิตสว่างยิ่งสบาย จิตวุ่นวายนำทุกข์มาให้ กายและใจให้เป็นหนึ่งเดียวนะ นี่จิตสงบเป็นจิตมีกำลังเพราะจิตได้อาหารอาหารใจ อาหารกายก็อิ่มแล้วก็หิวอีก แต่อาหารใจนี่สำคัญ โรคกายก็เป็นทุกข์ เจ็บปวดก็ไปโรงพยาบาลกัน แต่โรคจิตนี่ มันแก้ยากอยู่กันต้องอาศัยธรรมะเป็นยา โรคจิตคือโลภะ ก็ให้ทานกันซะให้ความรักให้ความเมตตาไหว้พระสวดมนต์ก็ได้ เราไม่มีสตังค์ไม่มีวัตถุก็ให้ความเคารพเอื้อเฟื้อต่อพ่อแม่ สงน้ำพระพุทธรูปสงน้ำสงมือพ่อแม่ของเราเนี่ยไปกราบไปไหว้ท่านท่านให้ศีลให้พรก็มีความสุขละอันนี้คือให้ความเคารพ สอง ให้มีให้รักษาศีลคือรักษากายวาจาสงบเรียบร้อยเยือกเย็น ไม่ต้องไปวิ่งไปไล่ไปอะไรต่างๆทำจิตทำกายวาจาของเราให้สงบเสงี่ยมดีนะ การให้ศีลการมีศีลนี่ก็คือปราบความโกรธนั่นแหละไม่ต้องโกรธกันศีละแปลว่าเย็นสบาย ทีนี้ ธรรมะก็ปราบความโลภคือปัญญาศีลสมาธิปัญญา ศีลสมาธิปัญญาหรือทานศีลภาวนา ทานศีลภาวนา ทานให้ แล้วก็ศีลรักษากายศีลส่งทำให้สูงศีลปรุงทำให้สวย ศีลนำทำให้รวยศีลช่วยทำให้รอดนะ ถ้าคนมีศีลสบายนะ ศีลห้ารัฐบาลน้อมนำเอาโครงการหมู่บ้านศีลห้านี่เข้าไปในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ20 ปี เพราะศีลข้อที่หนึ่ง ศีลข้อที่หนึ่งเป็นหลักประกันชีวิตไม่ฆ่าไม่ตีชีวิตปลอดภัยแน่นอน ศีลข้อที่สองเป็นหลักประกันสุขประกันทรัพย์สินไม่ใช่ของเราไม่เอาเด็ดขาด ทรัพย์สินก็ปลอดภัยวางที่ไหนก็ไม่หาย ศีลข้อที่สามเป็นหลักประกันครอบครัว ครอบครัวผัวเมียอยู่ด้วยกันพ่อแม่ลูกอยู่ด้วยกันรักกันเหมือนพี่ดีกันเหมือนน้องใจก็สบาย ศีลข้อที่สี่ อันนี้ไม่พูดเท็จไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดอะไร พูดแล้วคนเชื่อพูดแล้วคนชอบพูดแล้วคนช่วย อันนี้เรียกว่า รักษาวาจาของเรา เป็นหลักประกันสังคมอยู่ด้วยกันสบาย ศีลข้อที่ห้าเป็นหลักประกันสุขภาพ คือเราไม่ดื่มสุราไม่อะไรไม่เสพติดไม่ สนุกสนานแบบแต่ก่อนดื่มสุรากัน สนุกสนานกันมันเกิดเมาเกิดอะไรต่างๆเกิดหลงไหล เกิดอุบัติเหตุตายกันเยอะแยะมาก เพราะฉะนั้นปีนี้เราทำแบบวิถีไทยโดยแท้นะ วิถีไทยแบบสงบสงบนี่แหละ วิถีพุทธก็แบบคนผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เพราะฉะนั้นศีลห้าข้อนี่จึงว่า เป็นการรักษา กายวาจาใจของเราให้สงบเรียบร้อย ส่วนธรรมะก็รักษาจิตใจอย่างที่ว่านั่นแหละ ศีลสมาธิปัญญาสะอาด สงบสว่าง ศีลสมาธิปัญญาสะอาดสงบสว่าง ขอให้เราทำกายของเราให้สะอาด ทำวาจาจิตใจของเราสงบแล้วก็ให้สว่างมีปัญญารักษาตัวเอง อย่าไม่ต้องไปกลัว ให้มีธรรมะแล้วไม่ต้องไปกลัว เพราะฉะนั้นพรธรรมะวันนี้ โดยท่านวัฒนธรรมจังหวัดท่านธนิศักดิ์อุ่นตา พร้อมทั้งภรรยาพันทั้งคณะ ได้ อุตส่าห์เวลามา ให้ ได้บันทึกธรรมะ ให้ญาติโยมทั้งหลายมีกำลังใจ ในการที่จะดำเนินชีวิตไปให้ถูกต้องตามศีลตามธรรมก็จะอยู่เย็นเป็นสุขเนาะ โดยอานุภาพพุทธรัตน์กำจัดทุกข์ให้เกิดสุขสิริศักดิ์เป็นหลักฐาน อานุภาพธรรมรัตน์กำจัดมารให้ชื่นบานผุดผ่องพยองภัย อานุภาพสังฆรัตน์กำจัดโรค ให้สิ้นโศกสิ้นทุกข์สุขสดใส อานุภาพพระไตรรัตน์เป็นฉัตรชัย อยู่ที่ใดไปที่ใดให้เป็นสุขทุกท่านเทอญขออำนวยพร